จากกรณีที่คลิปสุดท้ายของแตงโมนิดาก่อนเสียชีวิตพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแตงโมได้นั่งร้องเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์แต่หลายคนก็พาโฟกัสมีบางช่วงที่ได้ยินเสียงผู้ชายปริศนาพูดถึงสองครั้งว่าเอาเพื่อนมานี่หลังจากท่อนที่แตงโมร้องว่าจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจต่อด้วยเสียงผู้หญิงพูดว่าโมมันพูดยากล่าสุดมีการรายงานว่าพลตำรวจโทจิรพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวตอนหนึ่งระหว่างแถลงคดีการเสียชีวิตของแตงโมว่ากรณีคลิปแตงโมตอนนี้รอคุณกระติกว่าเสียงผู้ชายตะโกนเป็นใครถ้าไม่ตอบมาก็ต้องหมายเรียกมาอีกและถ้าบอกเป็นใครก็ต้องหมายเรียกมาในขณะที่ทางด้านไฮโซปอบอกกับหนุ่มกรรชัยว่าตนไม่ได้ยินสิ่งนี้ในวันนั้นแต่จากเหตุการณ์นี้ตนไม่เชื่อว่าจะเป็นเสียงประสงค์ร้ายไม่คิดว่าเสียงนี้ทำให้แตงโมรู้สึกไม่ดีเพราะหลังจากนั้นช่วง4 ทุ่มแตงโมก็ยังถ่ายรูปกับกระติกด้วยอารมณ์ดีปกติก็ต้องมารอดูนะคะว่าเสียงที่พูดบอกว่าเอาเพื่อนมานี่ว่าจะเป็นใครนะคะ